ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีกันย์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับดวงการงาน งานยุ่งงานเยอะจนแทบขยับไปไหนไม่ได้เลยค่ะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ให้ดีขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอไม่ต้องทน บางคนจะอึดอัดกับตำแหน่งงานที่ทำอยู่ ถูกมัดมือชก ทำทุกอย่างนะคะที่ต้องการไม่ได้ คนที่ดวงไม่ดีระวังอาจจะถูกยัดเยียดใส่ความให้ออก คุณสามารถตั้งสติทบทวนหาทางออกด้วยเหตุผลของตัวเอง อย่ารอให้นานเกินไปนะคะ ไม่ควรหวังใคร หรืออะไรมาช่วยคุณ คุณถือกุญแจแก้ปัญหาไว้อยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ ตั้งสติให้มากๆในเรื่องของการงานสำหรับใครที่เจอปัญหาอยู่นะคะ ส่วนดวงการเงินค่ะ ดวงการเงิน จะขยันหาเงินบางคนเริ่มทำธุรกิจด้วยตนเอง หางานเสริมรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าบวกกับการจัดการเงินที่ดีควบคุมรายจ่าย อย่าจ่ายเกินรับนะคะ ไม่ควรจ่ายตามอารมณ์ รู้จักเก็บออม ช่วงนี้จะมีเงินดีทีเดียว คนทำธุรกิจนะคะ ได้เงินเข้ามาดีสม่ำเสมอ ทำดีๆจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินในเร็วๆนี้ ส่วนดวงความรักนะคะของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนาที่จะถึงนี้ คนโสดรักเก่าจะกลับมาค่ะ พบรักกันในงานเลี้ยงรุ่น พบรักกันในที่ที่เคยไป เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่เคยมองข้ามไปกลับมาตกหลุมรักกัน พบรักคนอายุน้อยกว่านะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับคนโสด คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ในช่วงนี้ความสัมพันธ์จะหวนกลับไปหวานเหมือนตอนจีบกันใหม่ๆ การรำลึกอดีตช่วงนี้เสริมบรรยากาศด้วยการแต่งตัวทำตัวทำสิ่งดีๆ ที่เคยทำให้กันอย่าเพิ่งไปสังคมมากนะคะ ให้ใช้เวลาที่มีค่ากับคนรักให้มากขึ้น ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆความสุขจะอยู่ต่อไปนานแสนนานเลย ส่วนดวงสุขภาพนะคะ สุขภาพในช่วงนี้แข็งแรงดีค่ะ ระวังอย่างเดียวก็คือระวังหกล้มเพราะน้ำที่ต่างระดับ อาจจะมีการเจ็บป่วยจากการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงของอากาศนะคะ อาจจะติดหวัดนะคะ หรือบางท่านติดเชื้อควรปรับสมดุลของร่างกาย แต่ก็ถือว่ามีข่าวดีนะคะ สำหรับช่วงนี้ใครที่อยากจะได้บุตรได้ธิดามีโอกาสนะคะ ข้อควรระวังจะเกิดความเครียดไม่สบายใจเป็นอย่างมาก จะหวาดระแวงวิตกกังวลกับทุกเรื่องทำให้ไม่สบายกายนะคะ ถึงขั้นล้มป่วย ดังนั้นชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ แนะนำนะคะ อันไหนปล่อยวางได้ก็ให้ปล่อยวางนะคะ อย่าแบกทุกอย่างไว้ที่ตัวเรา คนรอบข้างเราสามารถปรึกษาพูดคุยได้ บางทีเขาอาจจะช่วยเราไม่ได้ด้วยเงินหรือไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แต่หากเราได้พูดได้คุยกับใครสักคนหนึ่งอย่างน้อยๆ เขาก็น่าจะเป็นผู้ที่รับฟังปัญหาของเราได้นะคะ เคล็ดลับการเสริมดวง เสริมดวงชะตาด้านสุขภาพและอารมณ์แจ่มใส หมั่นทำความสะอาดห้องนอนให้สะอาดนะคะ โดยเฉพาะช่วงหัวเตียง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานพรแก่ท่าน ชาวราศีกันย์ท่านไหนนะคะ ที่ยังคงเจอวิกฤตในชีวิตหนี้สินล้นพ้นตัวหาทางออกไม่เจอ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครขอให้เกิดปาฏิหาริย์พบทางสว่าง ขอให้มีงานชิ้นใหญ่ๆติดต่อท่านเข้ามานะคะ ขอให้ท่านสร้างเงินสร้างทองนำไปปลดหนี้ปลดสินของท่านได้ หากท่านประสงค์ในโชคลาภก็ขอให้ท่านได้โชคนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์กับท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป รับเอาแต่พลังดีๆนะคะ หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ